ว้าวจู๊สบายดีทางส่งเมื่อพงก็ไปเกื้อเสร็จเกยแอบอ้างหยาดหยาดเอาลิคสิคเบื้อเกื้อกับเบื้องเกื้อวันนี้ครับจะมาส่งเปียเออส่งน้ำสำหรับมือนี้เนาะเอากระเป๋าสบายดีเนาะเอาสบายดีไหมมือนี้เขามาส่งเครื่องส่งน้ำดิีอยู่ทีจากเทโนมือพ่อจางสระเกลืเนาะ ตรงยูทีหานเบาหน้อยเบาหน้อยเป็นลายเปือ่อยย,ย่อยแป็กระสงย่อยแป็กระขายคุยขายน้ำขายเบียร์ขาย,ยคอนเทสต์ขายโซบี <c oughs> ขายคุยขายา <c oughs> อาหารแต่ตอนนี้เขาก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วพนกระตกน้ำกะระหงเนาะตัดเซลลกับเปืือกลายเป็นหาการสัญจรกับหนาลำบาก อัดอาล,ลินสิครับอล,ลินสิครับลงยูทูบอลินสินะครับเนาะเดี๋ยวมีคนติดตามเพราะนี่เขกากำลังสืเมือ่อสืเมื่อบอลเฮดเวียร์เข <c oughs> ากำลังเคลื่อนหรอว่าใครเกียร์จะซื้อเครื่องซื้อเสียบหางเขาแค่มีกระเป๋ามีเก็บมีส่งมีปุ่มมีมีทุกชนิดนะลาย <c oughs> ลายังร <c oughs> ับแนมเลยอ่าสามารถเลือกซื้อได้เนาะมสาวอันนี้ก็ <laughs> <laughs> มือ่อกี้ใกล้ชิฮอนมือใส่บาทมือเป็นมือใส่บาทห่อเข่าห่อเข่าย่างมือนะห่อเขา่าประดับดินเนาะแต่คนกะโบ,บราณบนไดาคอามันชวยเตเยิมแต่ช่วงต้อนเช้าคนคนอาจชจาลอยู่ นี่คือบรรยากาศที่แถวตลาดเซโนมีพ่อค้าผูข้ขายแล้วก็แม่ค้าแม่ขายแต่ว่าคนลงมาก,กับบุหรี่หัวซวนกันครับช่วงขยธิระบาดญายิโควิดเนาะอาจจะหูกันดีมันบ่รยากคึกคื้นเพราะท่าใยเนาะคือเห็นไงเห็นในคลิปแล้วก็ไม่ค้าขายเขาจี มาซอกมาซื้อได้แถวบอนแถวบอนอนะนะฝากรถฝากปีรถนี่คือส่วนบรรยากาศตอนช่วงเวลาสิบสองโมงกว่าๆว่านี่เครื่องคลายเครื่องคลายต้องบุนน่นเครื่องมือหนาะเป็นเพชรเสียผ่านเทศข้างกลาง ดูเหมักปผ้ใท่านชอาสีเหยียกหนาอไนึ่งว่าคนลงมาตลาดไล่นมยไล่ย e ังไงบอปลายคือค <ah> ือาคจะนายไยังไบรปลายเอาวอาอาไทยให้เป็นกนกันเนาะอัดแล้วก็ขิดนเนาะมาแต่สามนาที ไปหนาเนาะเขาหนาเข่าหนาคูสีขากับขากูเข้าก็บอกอนะนี่มันช <sm art> ิงก er. <bane> ัน <sued> ย no ิ่งเสียนเมาอีแม่คนพื้นดินไทยแม่บาเบาแล้วมีแต่ไปเอามากระลายเงินสั้นนำสินี่เกินทันการสั้นจ้อนก็ยากลำบากมาหนึ่งเพราะว่าคนลงมาตลาดลายเพราะว่ามือเงินเป็นมือสำคัญก็คือเป็นมือข้อเข่าประดับดินสี่หายการสันจ้อนแบบ ปงยบไม่เยยนึงเดี๋ยวก็ตีๆคัดๆก็คู้ใดที่กำลังลงมาก,ก็อย่าลืมาสานขนา,าพิบ่ตรสาราตาบป้องกันภัยเงาอาชีพแจ้งมาได้พอเฮาใส่โทรศัพท์ถ่าย โบได้ใส,ใส้กล้องแบบดีๆทายคือเขานคะรงบเขายังบ่มี <laughs> งบงบเนี่ยงบตอนนี้ก็มีงวงวมาหลอดตลาด <laughs> งวมาหล, <laughs> ลอดตลาดพ <laughs> มดา,ามหาซื้อสินค้าเป็นของใหม้มาตอบนี่ก็คือ้าธนาคารมนาะเป็นมารอซื้อเครื่อง <laughs> นี่คือทางออกแต่กระทั่งเขา่าเอาเข่าออกก็ได้บาร์เทนนอลก็จะเริ่มลายสวเพราะว่ามีงานลงตึ้นมาลงตึ้นมาภาษาคลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะพังกาวเขาว่าสบายดีเนาะตาผู้ใดอ่าแวะๆมากเลยาลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะฮะวูเดี๋ยวสวยติดใจกับทีมงานเฮาทีมงาน อ้าวเขาขอบใจเนาะ